Slowly kisses passing by the river.
เอาละครับผมกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์นิคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม Don't Starve Together กันอีกเช่นเคยนะครับผมและใน อี พี ที่สองนี้นะครับผมเราก็จะเริ่มตั้งถิ่นฐานกันแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเชิญรับชมครับโอเคเช้าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราฟาร์มหินกันต่อกันได้
Okay.
ตัวเองมันชอบกินไม้เปล่าตัวเองอะ
สายได้
ใช่เหรอกินไม้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่รู้ดิลองให้มันกินดูนะกินได้ไหม
ไม่น่าใช่คนแล้ว
เอามันเป็นวีเวอร์เนาะ
เออตัวอะไรวะนั่น
เฮ้ยตัวนี้ที่แรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดเกือบเกือบจุกจุก
โอ้ยเนื้อตัวนี้กินได้ด้วยอุ้ยเพิ่มตั้งสิบแปดแน่เอาล่ะไปพบกิ้งก่าทะเลทราย
เอาตรงไหนดีเอาตรงกลางนี้เลยป่ะเนี่ย
อ่าก็ได้
เนี่ยสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าพอดีเลยเอาละเฮ้ยอันนั้นมันไม่ใช่แคมป์ไฟถาวรเว้ย
เริ่มเลยเริ่มเลย เออเครื่องปั่นไฟฟ้า
ขอขอแท่งไม้อันหนึ่งนี่ไอ้ท่อนไม้อะ
เอาไปเอาไป
โอเคได้แล้ว
ในเฮ้ย
นี่กองไฟถาวรมาแล้วทุกคน
Let's go ไม้เบิ่มเบิ่มทะเลเดินลงไปเลย
โอเค
เออเฮ้ยมีคนเผาไม้ทำลายป่า
กินแก๊สตรงไหน
ขาดแผ่นไม้สองอันเดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ก่อนก็ได้ตัดไม้ก่อนอ่ะมีไม้เยอะไหม
อ่ามีประมาณยี่สิบอัน
โอ้โหงั้นต้องจัดมาข้าต้องการเยอะมาก
เมาปะ
เดี๋ยวเดินไปเอานะ
มียี่สิบกับเจ็ด
โอเคเดี๋ยวเดินไปเอามาโอเคเดี๋ยวพัฒนาบ้านให้สร้างอุ้ยไม่มีทองเฮ้ยพีพีมีทองเหลือปะสองอัน
เออเหลือ
นี่นี่อยู่นี่เลยโอเค ได้แล้ว ได้ทรานซิสเตอร์แล้วทุกคน สร้างไว้ใกล้ๆกันเลย โอเค ปั๊บ หืม เครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่สอง มาแล้ว
ใครมีไม้แทงให้บ้าง
เอาท่อนไม้เหรอ
ขอท่อนหนึ่ง
เอาไปเลย เยอะมาก อ่าไปฟาร์มมาให้ ไม่มีอะไรกินเลยว่ะกินดอกไม้ก็ได้
ใครก็ได้ไปตีบอสให้ผมที
โห อาวุธยังไม่มีเลย
ไปจ้างตามเลย
ประเด็นคือเขาบอกว่ามันมีโอกาสเกิดบอสไอตัวเนี้ย กูก็นึกว่าเกิดตัวเดียวเฮียเกิดมาสองตัวกูจะบ้า
เคยเห็นตัวนี้กลายเป็นไก่เลย
เออว่ะไก่ร่างเป็นไก่ไงวะ อยากไก่ร่างแล้ววะ
ไม่รู้
มันต้องครับไอ้นี่นี่โทเทมนี่ โทเทมไม้อะใช่ป่ะ
เออ เอ้ยหิวจะตายลาก่อนทุกคน
อ่า เดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวจะเดินไปหาฟาง โหอยู่ไกลอยู่มั้งเนี่ย
หากับไอ้พวกนั้นอะไอ้พวกตัวนั้นมันแพ้ไก่
เออฟาง มีใครมีฟางติดตัวอยู่ปะ
มีเก้า
เฮ้ยขอขอหน่อยเดี๋ยวจะทำชุดเกราะไว้เพราะว่าหมาป่าใกล้จะมาแล้วไง
ไปหยิบ
นี่ไงได้แล้ว
เดี๋ยวแทงให้โอเค
แต่ฉันกำลังจะหิวตาย
ก็ลาก่อนซะ
โอ้ยโดนเพิ่งเบียด
ไปตัดไม้ก่อน โอ้ไม่อยู่แล้วแถวนี้เกินไปว่ะ อันตรายเกิน ไม่มีไม้แล้ว นี่ไงให้พี่จัดการให้เนี่ย ไหวป่ะพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวเล็กน่ารำคาญจัด
เฮ้ยใส่นัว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 ว้าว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 ตายตาย เออ
ลาก่อน ทุกคนได้ตายกันหมดแล้ว
เดี๋ยวไปเกิดกัน
เอ้ยทำไมโลกมันเบลอเบลอวะโลกเบลอโลกเบลอ
ค่าสติหมดเลยดิ หืม ก่อกำเนิดจากความตาย
เฮ้ยเอ้ยหัวอะไรไม่รู้ดูดิ
ไหน
อะไรวะ
อ๋อหัวดอกไม้
เฮ้ยกูเห็นคนเดียว
เออเอาหลอนนะเอา
อามหลอนเนาะ
เอ้ากูหลอนกูหลอน
หลอนนะ
เอาเป็นสี่เหลี่ยมพอนะเออแบบนี้แหละสวย พอละ
เอาหญ้าไว้ใส่ไฟ เพิ่มเลย
ใช่เหรอ
เอ้ยมันเอ้ยไม่มีอะไรไม่รู้อะทางเดินสีขาวนี่คืออะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลยเพื่อน
ไหนทางเดินสีขาวอะไรวะ
ทางสวรรค์หรือเปล่าทางสวรรค์
ทาง
เอ้ยใช่เหรอครับตะวันเหรอ เฮ้ยกูหลอนแล้วกูหลอนแล้ว
ทางเดินเป็นสวรรค์วะน่ะ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
เอ้ยตึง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 
มันจะมาดับไฟแล้วปะ
ไม่รู้อ่ะกูหลอนไปหมดแล้วอ่ะข้างนอกมีตาด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออข้างนอกมีลูกตาด้วยอ่ะ
อาร์มเอาไปกินไออาร์ม
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนเดียวที่ถูกแดกเหรอ
อู้หูพึ่งบานเลย เอ้ยเอ้ยช่วยช่วยตีช่วยเคลียร์รังผึ้งรังนี้หน่อยดิ เห็นปะ
นักรบพึ่ง
อ๋อ นี่นี่เออเออข้ารอให้อยู่ <laughs>
เดี๋ยวข้าไปจ้างพวกมาช่วยกระทืบพึ่ง
จุกจุก มามาพี่มาเอาผีก็โดนนี่หว่าเฮ้ยมีใครว่างบ้าง มีใครว่างบ้างมาตีรังตรงนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้ามาแล้ว
นี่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  นี่นี่นี่เห็นปะเห็นเห็นรังปะ หวดไปสองสามทีเอ้ยแตกแล้ว สวย
ตีตีตี
แจ๋วแจ๋ว
ตีด้วย
เฮ้ยเรา ไล่ซัดเลย มาดิ มาดิพึ่งอุ้ยเอ้าแตก
เราจ้างสัตว์เพิ่มไป
เอ้ยมีไม้อยู่สี่สแต็กเนี่ยใครก็ได้มาเอาไปที
นี่ไงหมา
ใช่เหรอเก็บไว้ในกล่องเฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ เข้าเข้าเข้า โอ้ยแดกพึ่งด้วย แดกทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
เฮ้ยมันติดบั๊กเหรอวะ
เพเพ
อุ้ย
เออไม่ให้พึ่งตีพึ่งตี
อุ้ยตายเลย พี่ข้าแตกแล้ว
โอ้ยกูกูจะแตกกูจะแตกเอาไว้ เอาแค่นี้เหรอ
หมดแล้ว
เป่านี่ของบานเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยนี่ไงโอ้โหมีก็ไม่บอกอาหารเน่าบานเลย นี่ไงดูดูดูเขาใส่ปุ๋ยแล้วเอาละทุกคน
ใช่เหรอ
ตอนนี้เราจะสามารถเก็บผลผลิต
โอ้ยโตแล้ว
รอได้เลยทีนี้
โตแล้วโตแล้วโตแล้ว
ไม่เฟพึ่งไม่ท
รอรอปั๊มเบอร์รี่ฟรีได้เลย ใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเราเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยใครมีฟางมั่งอยากกลายร่างแล้วว่ะ
มูลสัตว์อันนึง
มีมีมีเอาไปเอาเท่าไหร่อ่ะข้ามีสิบสองอันนะอ่ะ
อ่ะ สักห้าก็ได้
เอาไปเลย
เฮ้ยใครได้มาเอาไม้ไปทีดีไม้มันเยอะเกินไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมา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 เดี๋ยวสร้างกล่องเลยเยอะๆเลย
เฮ้ยน้ำหยิบน้ำผึ้ง
โอเคโหไม้โคตรเยอะไม้เยอะจริง
โอ้ยยุงโคตรเยอะตูดอย่างใหญ่
ตูดใหญ่
อะไรวะเนี่ย
ตีแล้ว
ยุงโคตรเยอะตูดอย่างใหญ่อะไรวะนะ
ำโอ้โย
ตูดยง
โอ้โหแปดสิบ
นี่นี่ stick
แปดสิบกว่าอันน่ะ
stick ด้วย stick ด้วย ไม่เรียกว่าหินหินไฟเท่าฐานนี่เอาวะเท่าฐานนี่เอาไว้ทำอะไร
ให้พีก็ได้
อ่ะพี่เอาเท่าฐานไป นี่ไงเท่าฐานเนี่ย
โอ้ยอยากได้ถ่านนะ
ต้องเผาตอไม้อ่ะมีไฟแช็กเปล่าเดี๋ยวไปเผาตอไม้ให้
โอ้โหมีฟางไหม
คบเพลิงเหรอเอ้ย
มีเอาไปเอาไป
มีฟางแต่ไม่มีสติ๊ก
มีกระเป๋าบ้างขอยืมหน่อย
หีบพอแล้วมั้งทุกคนสี่อันแล้วอ่ะเอ้ยหกอันแล้วอ่ะ เก็บไม้ไปทำอย่างอื่น
มันมีกิ่งไม้ป่ะ
เราเหลืออะไรวะพวกของวิทยาศาสตร์ที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ เศษกระดูกอ๋อ เดี๋ยวทำค้อนก่อน
<laughs> ตั้งแต่กูรู้จักไฟก็ไม่มีใครทำอะไรกูได้อีก
เราต้องไปฟาร์มฟาง
ป่วยไรมาดิ โอ้ยไฟหมดไฟหมดไฟหมด